สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพีงฟังลรวฟังไทยและต่างประเทศมื่อนี้แม่น้องป่านสิมาเฮ็ดเลือดแปงปิดเนาะทุกคนที่เลือดแปงเป็ดกินสิคะถ้าว่าผิดพลาดประการใดด้วยการเว้าการว่าการกระทําที่ว่าที่บม่มะสมกับตองกลาวคําว่าขอโทษขออาภัยก่อนลวงหน้านอกเพราะว่า มื่อนี้แม่น้องปานที่มาให้เลือดแปลงเนาะทุกคนเลือดแปลงเป็ดแล้วก็จะกินเลือดแปลงเป็ดให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนากันแล้วทุกคนเบิ่งนากันเลยว่ามีอย่างแด้ออมนี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือเลือดที่ว่าแม่น้องปานได้มาเนาะว่ามันมันเฮียแดเลือดนี่มันเฮียมันควมเนาะเราลองมาชีผ่องเ้อแม่น้องปานเอาเลือดเป็ดนี้แม่น้องปานฮ็ดเอาน้ำน้ำห้าบ่วงแล้วก็น้ำปลาสามบ่วงเนาะคันคิดว่าก็สามห้าอะเนาะน้ำน้ำน้ำห้าน้ำ น 5, ้ำปลาสามน้ำห้านอนเมนนกป่านเห็ดแล้วก็ซิมมะพร้เลือดแล้วก็น้ำใส่นี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลือดหกบ่วงนอนอยู่นี่เด่นหนึ่งเราจะมาแตงน้ำนึ่งนึ่งเนาะสองสามสี่ หกเนอะหกทาว้าหนาาาหอมจะสีมึงก่อนทาว้ามันขมอย่าตต่มน้ำเนอะเมขึ้เอาเอาเอาปองมะเขือเทศไมแม่ด้เดี๋ยวเขาจะเอานี่ใส่ก่อนแล้วจะเอามะเขือหุ่นเลยเพราะว่าย่านน,น้ำมันกาม จะมีผิดหุ่นใส่เอาคิดเ,เอาโน่นโน่นสิเดี๋ยวแม่น้องป่านจะเอามาเอามาเก็บผงหุ่นหุ่นใส่เลยเนาะถ้าลุ้นไปนำกันเด้ทุกคนแปะแม่น้องป่าที่ตแต่งเป็นหรือบป่นี่เนาะ

ไกลแล้วทุกคนไกลจะเป็นแล้วถ้าอีกเดียวมากรรนึงอันนี้ก็คือข,ข้าวคั่วทุกคนข,ข้าวคั่ว เขาครัวเนาะเอาเขาครัวหงยใส่เด้จังเสียงกับมีมเสียงรบกวนได้เพราะว่าลูกกับบ้านได้ไปอ,อุน่น,น,นเหยียดเนาะรอท่าอีกจังน้อยทุกคนเลือด,อดอเลือดของเขาก,ากระไกลละเด้อมีก็คือเลือดแปงแป๊บ อันนี้น,นี่นี่นะเอาไปล้างกันล้างโซน้ำไป <c oughs> จะมากินเลือดแตกงนำกันเหมือนี้ <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจะเปลีนจังได้โอ้เป็นแล้วเป็นแล้วทุกคนไปอย่าหอบที่ไปกินเป็นแล้วเด้อนี่เป็นแล้วแกนแล้วทุกคนอ๋อเซียนนด้นนี่อ๋อสามารถไประยุหานอาหารได้ระเบิจัดนี่เป็นแล้วเป็นแล้วดีนี่ให้เบิง้งคักๆเป็นแล้วเด้ <c oughs> อ,อ เป็นแล้วสามารถกินได้เลยเนาะเอาจะไปจัดการเลยบาดนี้เอาเดี๋ยวไปกินอยูบ้านที่ว่าเหมาะสมกว่านี้ทุกคนบันดบนี้ผมบอว่าเหมาะสมปว่าไทุกคนมาเด้อกินเลือดแป้งนี่กะคือว่าแล้วลวเนาะเลือดแป้งของแม่น้องปานเป็นแต่แซบบอเดีย๋ยวเชียงให้ตากให้เบิรงนโอ้ปานมังนาดชอบได้ไหมไม,ไมังนาดมันาดอยู่ทุววทกคนนี่เนาะทุกคนมันก็มีผักเด้อมีผักหอม มีมักทั่วเขาจะมากับกับเลือดแฝงเลือดก,ก,กระกำ้าดีๆจัดหนักเมองบน,นี้เอาจะขำเดี๋ยวนีเลือดแปง <c oughs> มีเอฟซีเขาเข้ามาพนักยากคือกัน้องพนัยักกินเลือดแฝงแม,ม่น้องปมาบอนีจัดให้เลยเอาจะขำก่นอกนอ่านอีกอ่านอีก ต้องเป็นเค้กบุกจ่นทุกคนงานนี้ไม่ต้องปั <S <S ่นเมาหาวเห็นพรอะมาเนาะกินเลือดแปงเด้งแดงเลยป้างเองกินเองทุกคน

เด้อคือเลือดแปรงลำกันเด้อเลือดแปรงเป็ดนี่มันหนา,าวใจแกข้าวกลับหอมลงไป Ừ. Ừ. ngập ít Kinh khôn đéo Những đường chơi là được. แลาจะความกินทั่วดินไปกินมากทั่ว ผเผ็ดเป็นนุวยเหรอว้าวอืมเมนูเด็ดเมื้อเด็ดแปลงเด็ดแปลงเป็ิด coi cưng. Đừng chơi bài. โอ้ยน้ำเยอะปุกๆเลยยิ่มึงนาวใส่แก้ขาวอืม ก็ปวดได้กินสำหรับทุกคนเวลาเอาเลือดเนี่ยมันความเด่ะเกือบหมดเกือบความหมดเกือบบ่ได้กินกำลังเผือืมเลือดสดๆ หนึ่งตัวครับทำแบบง่ายเลย bà bà nó không mang tên chạy vai sạch thế thì nó quá Hmm. เลือ <c oughs> ดแปลงเป็ดนนัน่นอืมอืม จะทำกันโอเค บ่หมดแล้วพี่น้องนองหลายอยู่ทุกคนเลือดแปงของแม่น้องปานกะชิหมดแลวเนาะอย่า,อาไว้แม่น้องปานคอยกินไปก็ขอบใจทุกทุกทุกคนเนาะขอบใจทุกทกคนที่เข้ามาเบิง้งเข้ามาชมแม่น้องปานกินเลือดแปงเนาะทุกคน ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องแม่น้องป่านแนแนลดอเดอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคน